อยากรู้เหมือนกันค่ะงบประมาณก้อนแรกที่เขาเอาไปใช้นี่เขาเอาไปใช้อะไรหมดเหรอคะทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่เห็นทั่วถึงเลยอะค่ะ
1 ล้านล้านที่ผ่านมาเนี่ย ประมาณเกือบ8 แสนล้านบาทใช้ไปกับการเยียวยาเพราะว่าตอนนี้เราเยียวยากันไป3รอบแล้วถ้าเราจำได้ตั้งแต่ตระกูลเราต่างๆเราไม่ทิ้งกันเราชนะม.33
อื ม
เรารับกันอีก 200,000 ที่อนุมัติไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแผนงานสาธารณสุขก็จะมีการอนุมัติให้ซื้อพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆปรับปรุงสถานพยาบาลให้เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดซื้อวัสดุอุปกรณ์หน้ากากอนามัยชุด PPE ต่างๆแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนทั้งหมด283โครงการด้วยกันก็อนุมัติไปจนหมดสิ้น
และอยากทราบมาโครงการที่เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ200กว่าโครงการมีโครงการไหนสำเร็จบ้างไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าไม่น่าจะมีนะคะเพราะว่ามันก็จะมีการตั้งเป้าหมายกันไว้อย่างแบบว่าสวยหรูว่าจะจ้างงาน
อื
400,000 ตำแหน่งมี
ม
smart farmer ขึ้นมา5ล้านรายมีแหล่งน้ำเพิ่มขึ้น 7,400 ลูกบาศก์เมตรแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
เงินที่ใช้ไปเราก็เห็นว่ามันเพิ่งใช้ไปได้แค่ 10% น่ะดังนั้นเนี่ยเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างสวยหรูมันก็คงไม่มีทางบรรลุเป้าหมาย